ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณต้องมีสตินะ หลักแสนก็ว่ายากแล้ว หลักยาหลักล้านคือยากเฮี้ยๆ เข้าใจว่ายากเฮี้ยๆป่ะ มันคือ ถ้าคุณมีรายได้หลักล้านคือคุณแม่งคือคนรวยคนหนึ่งของประเทศไทย เข้าใจความหมายป่ะ และถ้ามันไม่ใช่อุตสาหกรรมเนี้ย ใครจะสอนเรา คิดง่ายๆคิดง่ายๆถ้าไม่ใช่อุตสาหกรรมนี้ ถ้าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย ไม่มีใครมาสอนคุณนะ พอจะเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้น Droprich ไม่ใช่งาน ไม่ใช่รายได้เสริม ไม่ใช่รายได้เพิ่ม แต่มันคือการทำธุรกิจ ซึ่งวันนี้คุณจะต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณเนี่ยอยากได้อะไร ถ้าอยากได้แค่เงินอย่างเดียวน่าจะมาผิดที่ เข้าใจปะ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่อุปสรรคเยอะ ปัญหาเยอะ นะแล้วก็ไม่ได้เรียบง่าย เข้าใจไม่ได้เรียบง่าย เข้าใจปะ Droprich เหมาะกับคนที่ ฝันว่าอยากจะมีเงินรายได้หลักแสนหลักล้านกับเขาสักครั้งหนึ่ง นะ และเอาตัวเองเข้ามาลงทุน เอาตัวเองเข้ามาเรียน เอาเวลาเอาเวลาเข้ามาศึกษา นะ ต้องบอกว่า นะ อย่าเอาความสามารถของคุณณปัจจุบันนี้ มาตัดสินอนาคต เข้าใจปะ เพราะว่าไอ้ความสามารถคุณณปัจจุบันเนี่ย สร้างรายได้หลักล้านไม่ได้หรอก คุณเข้าใจใช่ไหมไอ้